สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดในรอบค่ำนะจ๊ะพี่จ๋ากับทุนน้อยๆแล้ว50 บาทจ้ะพี่จ๋า มาในเวลา สองทุ่ม53 นาทีจ้ะพี่จ๋านะก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะมาจ้ะมาเอาใจช่วยหน่อยจ้าใจเอาทุนมาน้อยหน่อยเนาะสำหรับค่ำคืนนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเอาเบ็ดลงก่อนไปที่เบ็ด1 บาท ออโต้ไปเลยจ้ะ50 ยกให้มันรู้แล้วรู้รอดถ้ามันจะหมดนะจ๊ะ นะใครยังไม่กดไลค์คลิปก็กลับอีกอย่างก็กดไลค์ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับ เจนิดเนาะ หรือว่าใครยังไม่รับชมคลิปเมื่อสายๆเที่ยงๆที่ลงไปนะจ๊ะก็กลับไปรับชมได้นะจ๊ะรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยเด้อได้มันกับเขาอยู่ มา อันนี้ก็หยิบทุนมาน้อยหน่อยเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเล่นทุนน้อยๆเนาะแล้วก็อยากดูเป็นแนวทางนะจ๊ะพี่จ๋าก็ดูคลิปนี้ได้เนาะอุ๊ย ยังไง จะลงเลยไหมไม่ลงจ้ะไปต่อจ้ะพี่จ๋านะ ดูว่า50 บาทในรอบ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแบบนี้มันจะไปในทางทิศไหนนะจ๊ะ Lucky Neko เนาะ ว่าจังไหน ยังไงจะลงไหม แกจะรอไหมไปเลยจ้ะ พอจะได้มีทุนไว้ไปแบบ ยังไงกับเขาไปก่อนเนาะ ป้าจะ10มา ยังไงต่อว่าจังได ใครที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะก็คอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันได้นะจ๊ะพี่จ๋าขอเกมได้เด้อ โอ้ ไปละไปละไปเลย ปราบเขาให้ ดอกนี้ ว่าจังไหน10 บาท 20 สตางค์จ้ะพี่จ๋า คูณ8เคมาขนาดนี้ว่าจังไหน14 บาท 40 สตางค์คิวมา ไม่ถึงบาท ไปจ้ะ โอ้โหเขาปั้นมาป้าบเขาให้14 บาท เคต่อโอ้โห5 บาท 60 สตางค์จ้ะพี่จ๋า ปะ เจมา5 บาท 60 สตางค์เช่นเคยเขาปั้นมา25 บาท 20 สตางค์ ยังไงลงไหมแกจะลงไหม แกจะลงไหมไม่ลงจ้า ไปจ้ารางวัลก็โตก้อนใจก้อนเอฟจะพี่จ๋า โอ้โหจะแตะร้อยไหมเอ่ยวันนี้30 บาทไปต่ออย่าหยุดยั้งจ้ะพี่จ๋า ยังไงพอจะได้รางวัลรวมเขาไปเนาะอุตส่าห์เข้าฟรีเกมเนาะเอ้ยเบ็ด1 บาทป่ะจ้ะรางวัลรวมจะพี่จ๋า10 โยกของเราเนาะเออ75 บาท 60 สตางค์โอ้โหกับเบ็ด1 บาทอะคำขี้เดียวคำตดจะพี่จ๋าไปต่อเนาะ ว่าจะไหนเจมา ดอกนี้เอ้ย ปะ ไปเบ็ด3ไปจ้ะ10 โยกดูรายเกมไปก่อนนะยังไม่ได้กดมือนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยกดมือเอาเนาะเพราะว่า อยากลองออโต้หมุนต่อเนื่องก่อน เข้าบ้านมาดอกนี้ว่าจังได้57 บาท เอาอีกไหม ดอกนี้ว่าจังไหนจะพี่จ๋าป้าก็ให้1 บาท 20 สตางค์จ้ะพี่จ๋า หมดรอบ อุ้ยไปพับใจกับเคถ้ามีแมวทองลงนะ ดอกนี้เอ้ย เอาอีกไหม ดอกนี้เท่าไหร่ จ้า เอมา เจต่อสิจ้าป้าพ่อให้ ป้าจ้าโอ้โหว่าจังไหน อุ้ย สวย3 บาท 60อุ้ยไม่เข้าใจกับไปสวยงามนะว่าไปเคมาต่อสิจ้า เจมา สวยนะใบพัดใบใจ คอมโบต่อเนื่องอยู่ไปต่ออย่าหยุดยั้งจ้ะพี่จ๋าเอมาโห ว่าจะไหนดอกนี้16 บาท 80 สตางค์เอาอีกเอ้ยดอกนี้ต้องให้เราไหม20 บาท 70 สตางค์จ้ะพี่จ๋าไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจในรอบนี้จ้ะพี่จ๋า64 บาท 35 สตางค์จ้ะพี่จ๋าไป โอเครีบไต่รีบไต่กำลังมาไม่กล้าไต่เยอะไปที่เบ็ด4ก็พอนะจ๊ะไม่เอาเยอะกว่านี้กลัวไม่ได้เนาะไต่ทีละเบ็ดดีกว่าจังหวะนี้ ไปพัดไปใจต่อ3โคมแดงมา10 บาท ไปไปโอ้โหดอกนี้1บาท80สตางค์2บาท หยุดไหม หยุดไหมเอ้ยดอกนี้มาแล้วจ้าป้าเขาให้52บาท เอามาเข้าปั้นเอ้ย14บาท40สตางค์ ไปพัดไปใจวะยัง38บาท ดอกนี้มาโอ้โห31บาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามพระราม7ยอด9บาท60ว่าจังไหนดอกนี้เอ้ยคอมโบต่อเนื่องขนาดนี้ จังหวะจ่ายก็จ่ายต่อเนื่องเหลือเกินไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่ผลใจนิดจ้ะพี่จ๋า โอ้โห super mega 267เลิศ ป่ะ10มา คิวต่อโอ้โห ดอกนี้ เท่าไหร่ โอ้โหเต็มกราฟขนาดนี้แมวทองลงตัวเดียวโอ้โห33บาทจ้ะพี่จ๋าโอ้ทุน50ถือว่าเลิศอยู่นะจ๊ะ เคมาจังหวะนี้2บาท40ตามได้ตามนะจ๊ะพี่จ๋า ว่าจังไหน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 หยุดจ้ะหยุดจ้ะ ไปละไปละที่ bet 5ก่อนนะที่ไต่ทีละ bet ปะ auto 30ยก3 4 5นี่แหละเพิ่มทีละ1นะจ๊ะพี่จ๋ากลัวมันแบบ เป็นเยอะได้เยอะก็จริงเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ก็มีเท่ากันนะจ๊ะพี่จ๋า50 50นะ ใครอยากดู Lucky Neko ทุนเท่าไหร่คอมเมนต์มาเดี๋ยวเจ๊จัดให้จ้ะพี่จ๋านะตาม พอนะจ๊ะตามคิวแล้วกันเนาะ เอมาโอ้ คิวต่อ โอ้โหดอกนี้15บาท ว่าจังไหน หยุดไหมหยุดไหม มาเข้าปั้นแมวทองลง144บาทให้มันดูแล้วรู้รอดต่อเลย20สวยเอาอีกไหม รางวัลก็โตก็ใจก็เอฟจะพี่จ่ารอบนี้ มาว่ะ164บาท ไปต่อ เอมาป้าบเขาให้2บาท เอาอีกไหมดอกนี้เท่าไหร่80บาท ไปพัดไปใจ160บาทจะพี่จ๋าสวยงามพระราม7ยอดจะพี่จ๋าปะรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟจะพี่จ๋ารอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย super mega 252ปะ หมดรอเป็นแต่หมดรอบวะ ลงกอดโอ้ยไปที่ bet 7แล้วกันนะจ๊ะพูดผิดโอ้ย จะบอกว่าขึ้นเป็นลงเฉยป้า30โยกไปที่จ๊ะ จังหวะนี้ช็อต feel นะพูดเร็วเวอร์นะมัวแต่แบบตั้งใจ พูดเกินก็จะพูดผิดเนาะ2 บาท 80ว่าจังไหนดอกนี้บอหยุดบอหยุดบอหยุดแตะ500ปุ๊บ ไม่หยุดเอา10มาแมวทองตัวเดียวว่าจังไหน8 บาท 40 สตางค์คิวมาจ้าเอ้ย5 บาท 60 สตางค์เช่นเคยดอกนี้วายแค่2ยาวขนาดนี้ให้16 บาทโอ้ my god ดอกนี้ว่าจังไหน18 บาท 20 สตางค์สวยคอมโบอยู่ถือว่าเลิศ มาลุ้นกดไหลเนาะก็พอได้อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าป้าจ้ะ55 บาทไอเอาอีกจังนี้จังหน่อยปะอยากรู้ว่าทุน50มันจะไปได้ไกลขนาดไหนเนาะ แต่มันก็อยู่ที่พื้นดวงด้วยแหละเนาะอะไรแบบเนี้ยเนาะ เอ้ยแซลมอนมาขนาดนี้ปั๊บเขาให้31 บาทนะ 10 สตางค์จ้ะพี่จ๋า โอ้ my god โอ้ยเขาปั้นมา6 บาท 30ดอกนี้ว่าจะได้4 บาท 20 10มาเอ้ยจ่ายไม่ถึงบาทปะ เจมาจ้า ป้าบก็ให้นี่เนี่ย12 บาท 60 สตางค์ ว่าจังไหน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 หยุดจะหยุดจะบอหยุด บออีหยังบอเบรกอีกแล้วเอาดอกนี้ว่าจะไหนสวยอยู่จะว่าไป50 บาท เลิศมาแซลมอนโอ้โหคอมโบบ่อยวะ ดอกนี้ว่าจะไหนต่อเอ้ย14 บาท 70 สตางค์เอาอีก ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะไปจ้ะ ไปจ้ะไปจ้ะหยุดจะหยุดจ้ะหยุดจ้ะบอหยุดบอเบรกเอาไปต่อเอาไป โอเคจ้าบอไหวไปที่ bet 3เช่นเคยซื้อให้มันรู้แล้วรู้รอดลองดูเนาะว่าจะปิปังไหมก่อน225 บาท bet 3เราจะได้ไหมก่อนนะจะซื้อ bet 7ก็อะไรอยู่ค่ะมาซื้อ bet 3ดีกว่าเนาะ bet 7เดี๋ยวเงินทุนหมดนะ ป่ะจ้ะ ดอกนี้ว่าจังไหนบอลงเอาดอกนี้ว่าจังไหน10 บาท ได้คืนบ่เนาะ ใบพัดใบใจป้าเขาให้12 บาทเอาอีกไหม90 บาท ดอกนี้ว่าที่ไหน3 บาท ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเมฆผลเจนี่ในรอบนี้มาเลยจ้ะมาเลยเมกะ105 บาทจ้ะพี่สาวปะ เก็บเล็กผสมน้อยเวอร์ หยุดเจ้าหยุดจ้ะ เอ้ยคูณ12มาดอกนี้คูณ16แล้วป่ะ รอบสุดท้ายจะพี่จ๋ารอบสุดท้ายเจมา28โอ้ my god A ต่อ9บาท60สตางค์จ้ะพี่จ๋า โอ้ยโอ้ยต้องหลีตาดูแล้วจ้ะพี่จ๋าจะกระทำอีกอย่างลงไปเนาะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะจ๊ะพี่จ๋าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังพอหวังปุ๊บเอาน้อยๆขาดทุนเฉยเอาปะ เอ้ยเนาะไม่ได้เป็นสี่เช่นเคยจ้ะพี่จ๋า อยู่แค่นี้แหละ3 4 5 bet เนาะไม่กล้าไปเยอะกว่านี้เนาะ อุ๊ยใบพัดใบใจเขาปั้นแมวทองลงขนาดนี้52บาท เอาอีกเอาอีก ปะ ว่าจังไหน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  หยุดจะหยุดจะบอหยุดบออีหยังให้แล้วจังหวะนี้อะปะ คิวมาจ้าจ่ายไม่ถึงบาทกันแล้วแต่เอาเจมาให้เท่าไหร่1บาท60สตางค์โอ้ my god ให้2บาทขาดทุนอยู่ปะ เอมา ว่าจึงได้เอาเบ็ดสี่จ่าย1บาท2บาทอยู่นี่แหละปะ <coughs> เอาไปดีเบ็ด8ก่อนจ้ะพี่จ้ะ ไปเลยไปเลย10ยกหมุน ว่าจึงได้ โอ้โหพบทุนมา50บาทหวังจะแตะเงินแบบ 7-8 พันก็เป็นไปไม่ได้ไม่ก้อน แต่แบบโอ้ยขออย่าขาดทุนเถอะเนาะทุกคนหวังกำไรอยู่แล้วแหละมาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเนาะป่ะ วิดอกนี้เท่าไหร่6บาท40สตางค์ เคมาเท่าไหร่3บาท20สตางค์ ดอกนี้ว่าจังได้20บาท80สตางค์เอาต่อ ดอกนี้ ปรับก็ให้32บาทจ้ะพี่จ๋า จบที่52 80สตางค์เอาหมดรอบหมดรอบ อุ๊ยเคมาไม่มีแมวทองลงมาด้วยนะ เคมาจ้าสวย8บาทอีหยัง ไม่ใช้เท่าเบ็ดเลยเว้ย เคต่อ4บาท80สตางค์จ้ะพี่จ๋า ดอกนี้ว่าจังได้ปรับเขาให้12บาท80สตางค์ ดอกนี้48บาทจ้ะพี่จ๋าว่าจะไหนเจมาปรับเขาให้ไม่ถึงบาทมาดอกนี้สวยคิวกับ A 12บาทจ้ะ ป้าจ้ะวาย2กับ4บาท80สตางค์จ้ะพี่จ๋า จบที่79บาท20สตางค์ปะ เก็บเล็กผสมน้อยอีกแล้วจ้ะจังหวะนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงยังไงเคมา ไปต่อไหมเอ่ยว่าจังไดว่าจังไดดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้โอ้โหป้าจ้าลงกอดลงกอดไปที่ปิดสี่เช่นเคยจ้ะพี่จ๋า เนาะ50โยกให้มันรู้แล้วรู้รอดปะจ้ะ ยังไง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  ปาบเขาให้ ตอนนี้ว่าจังไหน สวย บอหยุดบอเอียงอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าปะ โอ้เขาปั้นมา7.20 เจมาเต็มกราฟขนาดนี้โอ้โห ตรงนี้ว่าจังไหนสวยนะจะว่าไปโอ้โห5 บาท 60 สตางค์จ้ะพี่จ๋าใบพัดใบใจก็3.20 บาทดอกนี้สวย16 บาทจะหมดแล้วจ้าแต่ โอ้โหจะไม่คิดแต่500ตอนนี้เหลือ160เอ้าปะ โอ้โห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 บอหยุดบออย่างเอาเบรกจะเบรกเอาไปจะเหลือทุน50 บาทเช่นเคยแล้วเอา ไปอย่าหยุดยั้ง ก็ถามว่ามันไหมก็ได้มันอยู่นะ จะได้ไม่ได้ลุ้นกันอยู่นั่นแหละ หอมปากหอมคอเขาบ้างจะเป็นอย่างเนี้ยลงเถอะ scatter อีกตัวได้โปรดได้โปรดไม่ลงจ้า ปะเอาไปเลยปะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปต่อไปเลยจะเท่าทุนแล้วล่าสุด เอาอีกไหมเจมาว่าจังไหน ต่อสิจ้าจักนิดจักหน่อยสิแน่จริงอ่ะ ดอกนี้เอ้ย โอ้โหโอ้โหให้มันแล้วแล้วไป โอ้โหอุ๊ยดอกนี้มาต้องคืนทุนแล้วไหมเอ้ย88 บาทสวยเอาอีก เอ้ยมาคิวมาไว้33 บาท 20 สตางค์ โอ้โหรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอ็มของเจนิดในรอบนี้จะพี่จ๋า ไปจ้า ร้อยหล่อร้อยหล่อ ผ่านเส้นยาแดงอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าจังหวะนี้ปันละปันละที่เบ็ดหนึ่งก่อนนะจ๊ะเบ็ดเดิมนะจ๊ะซื้ออีกรอบสิ ให้มันดูแล้วรู้รอนะวัน ยังไงถ้าไม่ได้ก็นะโทษพื้นดวง นะก่อนที่จะโทษตัวเองให้โทษคนอื่นก่อน โอ้โหว่าจังไหนมาเคมาป้าบเขาให้โอ้ถ้าหยุดตั้งแต่500ก็คือได้500นะแต่ไม่หยุดไงไฟมันแรงนะจ๊ะพี่จ๋า50 บาทเองป่ะเล่นแต่พอได้นอนหลับเล่นแต่พอได้มันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ อันไหนไม่ดีก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะพี่จ๋า ปาจ้า แมวทองลงจ้ายอดไม่เห็นอีกแล้วจ้ะ เท่าไหร่ อ้าว เอาอีกคูณ20โอ้โหสภาพขาดทุนอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าโอ้ my god 10โยก75บาทฉัน เอ้ยได้18บาท50สตางค์โอ้ my god โอ้ ช็อตฟิวเวอร์ปันเลย ขอเดินเลขมงคลก่อนนะ เลขคู่ปะจ๊ะ เอาให้มันแล้วๆไป สรุปแล้วก็คือ <laughs> ไปอีกรอบหนึ่ง หมดไปเลย หมดไปเลย ยังไม่ตายอีก เอามึงยังไงก่อน มามีความกล้าได้กล้าเสียให้มันไหนก็อย่าเสียชื่อเสียงให้มันหมดไปเลยสิจ้า สรุปเป็นว่านะ ถ้าจบที่500ก็คือจบก็คือรวยไปแล้ว มีเก็บแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าความดื้อด้านไงความมันความอยากเล่นเอามันอยากเอาชนะเนาะ สุดท้ายเป็นไงแพ้เกมจ้ะพี่จ๋าเนาะ ไม่ว่าเจ๊นะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ๋าชอบไม่ชอบยังไงเนาะก็แล้วแต่ ยังไงวันนี้ก็เจ๊ขอตัวก่อนจ้ะพี่จ๋าเนาะ อาจจะมีนอกรอบนะจ๊ะพี่จ๋านะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้าจ้ะพี่จ๋า